กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดี FC เมิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าเนาะ ตอนนี้กะเฮากะสิไปชวนพ่อน้องเดือนไปเอาไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เพราะว่าไปเอาไม้มาแล้วกะสิได้กบไม้กบหยังพี่น้องเอ้ย แล้วกะสิได้เอาใส่เนาะ เพราะว่าเฮาตั้งเสาตั้งหยังแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับไม้พ่อน้องเดือนเพิ่นก็ไปขนมามื้อวานนี้พี่น้องเอ้ย วานนี้เพิ่นก็ไปขนมาเนาะ เฮามื้อนี้ก็สิมาชวนเพิ่นไปขนเอาพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิมาเบิ่งเฮือน เฮ็ดฮอดขั้นใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวต่ายก็สิมารีวิวอัปเดตเฮือนพ่อน้องเดือนให้เบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นแนวใดเนาะ ฮอดขั้นใดแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้คือไม้ที่ว่าเพิ่นขนมาแล้วพี่น้อง นี่คือไม้ที่ว่าเพิ่นขนมามื้อวานนี้เนาะ อันนี้ก็สิเป็นเศษเป็นหยังมันพี่น้องเอ้ย โตที่ว่ามันเป็นปีกเป็นปลายมันเนาะ โตที่มันบ่แน่นบ่อันนั้นมันหักเนาะ โตที่มันบ่ได้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือไม้ที่เพิ่นขนมาพี่น้อง แต่ว่าก็ยังบ่ได้เบิดดอกพี่น้อง ยังหลายเนาะ ยังหลายพี่น้องเอ้ย มีหลายโตพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาเบิ่งเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย เฮือนพ่อน้องเดือนกะถือว่าคืบหน้าไปหลายแล้วเนาะ สำหรับการเฮ็ดเนาะพี่น้องเอ้ย การเฮ็ดการก่อพี่น้อง สำหรับวงกบเนาะพี่น้อง กะตั้งแล้วสำเร็จเรียบร้อยเบิดทุกวงเลยเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยเนาะ เฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งทางในพี่น้องเอ้ย ส่วนวงกบนี่ก็คือว่าตั้งแล้วสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ก่อแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เบิ่งผลงานนำกันพี่น้อง ก่อสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิชวนเพิ่นไปขนเอาไม้อีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเอาไม้ส่วนที่ย่าน้องเดือนเอาให้เฮาแหละพี่น้อง เฮาก็ยังเอามาบ่ได้หมดเนาะ เฮาก็สิชวนเพิ่นไปขนเอาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เฮาก็สิเอาขนมาแล้วก็สิได้กบสิได้หยัง แล้วก็สิได้เอาใส่พี่น้อง สำหรับเสาสำหรับหยังเฮาก็ตั้งแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ วงกบเพิ่นก็ตั้งแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ผลงานก็มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ก่อก็ก่อเรียบร้อยแล้วเนาะ ที่เหลือก็ยังเหลือแค่สานเหล็กพี่น้องเอ้ย สานเหล็กแล้วก็เทคานเนาะ เทคานทับหัววงกบพี่น้องเอ้ย แล้วก็ก่อต่อขึ้นไปพี่น้อง แล้วก็เทดั้งเทหยัง แล้วก็ใส่โครงหลังคาเนาะ ทางนี้ก็คือเพิ่นสิเฮ็ดแบบว่าเป็นฝาตันพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เป็นฝาตัน แล้วเพิ่นสิใส่อันส่วนที่ว่าเป็นฝาตันนี่ เพิ่นก็สิใส่เป็นช่องลมพี่น้อง ช่องลม เพิ่นสิใส่ช่องลมเนาะ ส่วนตัวนี้เทคานเทหยังแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เทคานทับหัววงกบแล้วเพิ่นก็สิเอาช่องลมมาใส่คือกันพี่น้อง เพิ่นสิบ่ได้ใส่บล็อกแก้วเนาะ เพิ่นสิเปลี่ยนเป็นใส่ช่องลมเอาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหนึ่งมากะประหยัดงบประมาณเข้าไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ คือเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย อันต้นทุนมันบ่หลายเนาะพี่น้อง งบประมาณบ่หลายว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยสิใส่เป็นช่องลมเอาเนาะ ส่วนช่องลมเพิ่นก็ซื้อมาแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง ลักษณะหน้าตามันก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง อันนี้คือช่องลมเนาะ บ้านเฮาเอิ้นพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าทางใดก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าหยังเนาะ เฮากะมีเอิ้นตามที่ว่าบ้านเฮาเคยเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือช่องลมพี่น้อง ลักษณะก็สิเป็นแบบนี้เนาะ นี่พี่น้อง อันนี้ก็คือว่าเป็นช่องลมเนาะ เพิ่นก็สิตั้งเอาช่องลม เพราะว่าราคามันก็สิถูกกว่าเนาะ แล้วก็งบประมาณบ่หลายพี่น้องเอ้ย ก็ใส่ตัวนี้ก็ได้คือกันเนาะ สำหรับฝานี่ใส่เบิดทุกห้องพี่น้องเอ้ย ทุกห้องเนาะ เพราะว่าใส่ตัวที่เป็นวงกบนี่ฮะ เทคานแล้วเพิ่นก็สิตั้งช่องลมแล้วก็สิก่อเลยเนาะ ก่อแล้วก็สิเทดั้งพี่น้อง เทดั้งแล้วก็สิได้เฮ็ดโครงหลังคาเนาะ สำหรับเฮากะแล้วเวียกแล้วงาน เฮากะสิมาซ่อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย แล้วเวียกแล้วงานต่อเติมบ้านกะสิได้มาซ่อยเพิ่นคือกันพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็ยังคาเฮ็ดบ้านเฮ็ดช่องตัวเองพี่น้องเอ้ย จั่งใดกะคือ งานอันก่องานหยังเนาะ ตั้งวงกบนี่กะพ่อน้องเดือน แล้วกะพ่อน้องลำ แล้วกะลูกเพิ่นเนาะ พ่อน้องลำ น้องลำ น้องลอย เพิ่นกะเฮ็ดเป็นพอได้พี่น้องเอ้ย กะให้เพิ่นเฮ็ดก่อนเนาะ เฮากะอันคาเฮ็ดเฮือนกะเฮ็ดเฮือนเฮาไปก่อนพี่น้องเอ้ย พอแล้วเวียกแล้วงานเฮากะมาซ่อยคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดกะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผลงานนี่กะได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย โอ้ น้องโหน่ง น้องเดือน ปาดโธ่ สิพากันไปไสนี่ มานี่เบิ่งดู มานี่ดู สิถามนี่ อ๋อ น้องโหน่ง น้องเดือน มาแต่ไสก่อนเนี่ย ฮะ จี่หนังเข็ม แม่ไปไสมื้อนี้ แม่ไปดำนารับจ้าง พ่อน้องเดือนเพิ่นยังไปซื้อน้ำมันพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นอิฐเนาะ อิฐที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้เพิ่นนั่นแหละ ซื้อให้เอื้อยเพิ่นเนาะ ก็ยังเหลือหลายเติบ คาดว่าคือว่าสิแล้วสำเร็จอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย สำหรับอันอิฐเนาะ แต่ว่าผลงานการก่อการหยังก็ได้ไปหลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับอิฐสำหรับหยังก็คือว่าได้หลายเลยเนาะ ก็ถือว่าคือสิแล้วสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย สำหรับอิฐเนาะ ก็คือสิพอ ก็คืองานก่องานหยังนี่ก็คือว่าสิได้หลายเติบอยู่ดอก อิฐเฮานี่ก็ยังหลายพี่น้อง ย่านแม่นแล้วสำเร็จพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอิฐมันก็หลายเติบเนาะ 1,000 ก้อนพี่น้องเอ้ย คันเฮาก่ออิฐบล็อกนี่มันสิบ่เปลืองปานใดเนาะ เพราะว่ามันก้อนใหญ่พี่น้อง บ่คืออิฐแดงพี่น้องเอ้ย คันอิฐแดงนี่ก่อกะนานแล้วเนาะ หนึ่งมาก็ประหยัดเวลาพี่น้องเอ้ย สองมาก็แม่นอันราคามันก็บ่แพงปานใดพี่น้องเอ้ย แล้วกะมันสิเฮ็ดได้หลายกว่าเนาะ ก่อกะก่อไวกว่าพี่น้องเอ้ย ปูนก็สิบ่เปลืองส่ำกับอันอิฐแดงเนาะ มันก็มีทั้งผลได้แล้วก็ผลเสียพี่น้องเอ้ย จั่งใดกะบ่ว่าพี่น้องเอ้ย อันนี้คือทางด้านข้างเนาะ และตัวนี้สิเป็นด้านหน้าพี่น้อง ด้านหลังก็คือว่าตั้งแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถือว่าสำเร็จไปหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย ถือว่า 50-60% แหละเนาะ สำหรับอันเฮือนพ่อน้องเดือนพี่น้องเอ้ย พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งพี่น้อง อิฐกะยังหลายอยู่เนาะ สำหรับไม้สำหรับหยังที่ว่าเฮาเลื่อยเฮาหยังมานี่กะถือว่าพอสำหรับอันเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนเนาะ ถือว่าเหลือพู้นแหละพี่น้องเอ้ย กะจั่งใดกะมาเบิ่งมาชมนำกัน เฮากะสิอัปเดตแล้วกะรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย อันจนแล้วจนจบพู้นแหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดกะมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะ สำหรับงานไม้งานหยังนี่ก็คือว่าสำเร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่ว่าสำเร็จเเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ที่เหลือก็มีแต่ขนมาพี่น้องเอ้ย พอขนมาก็ยังขนมาบ่เบิดเนาะ มื้อนี้ก็สิไปขนต่ออีกพี่น้อง เฮาก็สิไปซ่อยเพิ่นเนาะ แล้วก็เอาไม้เฮามานำพี่น้องเอ้ย สำหรับเสาสำหรับหยังเฮาก็ตั้งแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้คือแข็งเลยพี่น้องเอ้ย ตั้งแล้วแข็งเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ก็เรียบร้อยพี่น้อง เสานี่ตั้งแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ที่เหลือก็มีแต่เอาไม้ใส่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันเอาไม้เอาหยังมากบมาหยังแล้วก็จั่งสิใส่พี่น้องเอ้ย ถือว่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ สำหรับงานตั้งเสาพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้เนาะ รอแต่กบไม้กบหยังแล้ว แล้วก็สิเอามาใส่พี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ ตอนนี้ก็รอถ่าเนาะ อันน้องบิวไปซื้อน้ำมันพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่พ่อน้องเดือน กะน้องเดือนน้องโหน่ง ไปนำบ่น้องโหน่งน้องเดือน ฮะ เพิ่น น้องโหน่งน้องเดือนก็สิไป น้องบิ๊กบูม น้องเต้าพี่น้องเอ้ย
สวัสดีป้าลุง
บ่ได้ไปรับจ้างดำไฮ่ดำนาเนาะ มื้อนี้กะอยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้องเอ้ย น้องโหน่งน้องเดือน อันสำหรับรถไถเพิ่นก็เอามาแล้วพี่น้องเอ้ย ยังถ้าแต่ให้น้องบิวไปซื้อน้ำมันเนาะ บิวยังไปซื้อน้ำมันพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่ก็นั่งถ้า เพิ่นก็สิไปคือกันเนาะ
สบายดี
ไปเอาไม้มาพี่น้องเอ้ย ฝนตกพี่น้อง มันสิเอามายาก
แม่นแหละ เอาละเนาะ สำหรับคลิปนี้กะเฮาสิได้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายทำคลิปต่อๆ ไปนี้เด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ ขอบบุญขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการติดตามรับชมเนาะ บ่าวต่ายก็สิได้ขอลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย